มีคนถามว่าจะลง Q&A เมื่อไหร่คะ
โอ้ Q&A
ลงเมื่อไหร่คะ
เดี๋ยวถามสดตรงนี้เลยก็ได้ เดี๋ยว
มีอยากถามอะไรถามเลยค่ะ อยากถามอะไรไหมคะ หรือเน็ตเรากาก เขาไม่กล้าถามกันเลยอ่ะอุ๊ย
ต้องปิดไหม
ไม่ต้องอะไรพี่ ปิดก็ได้อ่ะบาย
อ๋อเมื่อกี้ไลฟ์สด
ยังไลฟ์อยู่
แม่สีเลือนเวอร์อะ
ทำไม่ค่อยเลอะเลยนะ
เลอะไหมเลอะไหม
โอ้โหเลอะมากเลย
ครัวมันก็ต้องเลอะอยู่แล้วไง
เขาไดีนเปล่าเขาบอกครัวก็ต้องเลอะ
ถึงเจ้าไม่ไปทำข้างนอก
โอ้โหย ไปต้องโยนอ่ะโยนเหมือนร้านผักบุ้งลอยฟ้า
พี่กิ่งก็ถือจานไปรอรับ
ไม่เอา กลัว ผักบุ้งกินแล้วช่วยอะไรให้ตาหวาน
ใช่ คอยาวเป็นเต่า
คอยาวเป็นเต่า แต่ตรงนี้คือแบบใกล้ละใกล้จะจามละ ไอ้ที่เขาผัดแฉะๆนี่เขาต้องใส่น้ำป่ะ
ใส่เนยด้วยเหรอเนี่ย
ก็ แล้วแต่
แล้วแต่
กินเนยเหรอสรุป
ใส่เนยกับอะไรอ่ะ ใส่เนยกับอะไรอ่ะ
ข้าวผัดใส่ข้าวผัด
นิดเดียว
อ๋อ
ให้มันหอมๆเฉย
ไม่ว่ากินเนยด้วยเหรอสรุป
กิ่งไม่กิน
ไม่ว่า ของแก้วอ่ะ
ๆจริงๆมันมี olive oil เนย
มี olive oil ก็มี
อ้าวไม่บอก
คนที่ออยก็เป็นเนยอ่ะ
เดี๋ยวใช่เหรอวะ
oil ก็เป็นน้ำมันไม่ใช่เหรอ
อุ้ยจะจามแล้วพี่มด
มันเป็นโอ
สวัสดีค่ะ
ขอ
รู้จักคนที่ชื่อมดสิริกรปะแก้ว
รู้จักเขาไม่ค่อยมาดูแลเท่าไหร่
ดีนะพี่มด
เออบอกพี่มดบอกว่า ก็ดูแลน้องอ่ะไม่ต้องมาหักเปอร์เซ็นต์
โอ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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  พี่มดมาอุดหนุนคอนเฟกต์น้องเร็วมีรถใหม่ คุณนะคะพี่กิ่งที่แชร์ความน่ารักของทั้งคู่ เฮ้ยแชร์ ตัวเองมั่ง แชร์ค่ะเพราะว่านานๆจะเห็นนางทำกับข้าวนะคะ เฮ้ยอย่างงี้มันต้องเป็นข้าวต้มแล้วป่ะไม่ใช่ข้าวผัดแล้วป่ะ
ใช่ก็มา บอกว่าทำข้าวต้มเลย ก็กินข้าวผัดอีก
ปิดโอ้ชิมเราชิมแล้วเป็นไง
แสดงว่าชอบกินข้าวมาก
แผนกเก็บกวาดนะคะ
จริงๆเราเอานี้ออกมาเลย
ขายอะไร
นี่ไลฟ์อยู่มะ
เนี่ยแผนกเช็คไง
อย่างนี้ทิ้งนะครับ
ทิ้งไหมทิ้งมั้งทิ้งเนาะ
ไม่รู้มันเสียของใหม่ ไม่แน่ใจ ดมเด็ก
น้องแก้วทำกับข้าวอร่อยไหมคะพี่โทอยากเห็นพี่กิ่งตอนมาค่ะไม่ ดีมั้ง
ถ้าเสียก็ต้องทิ้ง
พี่โทมีคนถามว่าน้องแก้วทำ
มี
เห็นปะ
ได้นี่ ได้
มีคนถามว่าแกทำอาหารอร่อยไหมอร่อยปะ
อร่อยเลยดีกว่า
ใช่เหรอวะ ชมตัวเองว่ะ อร่อยเพราะอะไรใส่อะไร
ถ้านั้นนะ
ใส่ผงชูรสนั่นเอง
ต้องเจาะ
ฮัลโหล
เจาะไปเลย
เกือบ4 ทุ่มแล้วครับพี่น้องใช่ค่ะ บ่าวสาวคู่นี้คือลดความอ้วนอยู่พี่เอก